สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า ความร่มเย็นของชีวิต เกิดจากจิตบริสุทธิ์ ผู้ฟังทุกท่านครับ ความร่มเย็นเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ย่างเข้าสู่วัยกลางคนนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องวัยกลางคนเนาะ เป็นคนในวัยทำมาหากิน เป็นคนในวัยทำงานเนี่ย เขาก็ปรารถนาความสงบสุขกันนะนะฮะ แต่ปัจจุบันนั้นเรามีสิ่งเร้ามากมายที่อาจจะทำให้ร้อนรุ่ม ดังนั้นครับอาจจะฟังแลดูแล้วเหมือนจะเป็นคนสูงอายุอะนะ แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตจริงๆว่าความร่มเย็นของชีวิตเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนาบ้านทุกหลังหากบ้านหลังนั้นเย็นสงบนะครับ ย่อมทำให้คนในครอบครัวแล้วก็บริวารผู้ที่อยู่เคียงข้างหรือรายล้อมนั้น ย่อมมีแต่ความสุขไปด้วย คำว่าเกิดจากจิตบริสุทธิ์นั้นเนี่ย ครั้งหนึ่งเคยอ่านหนังสือเจอ เขาบอกว่าความสงบสร้างความสง่า รู้สึกชอบมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นจิตบริสุทธิ์นั้นเนี่ยมันมาจากการที่รู้จักการปล่อยวางเป็น ปล่อยให้ลง ปรงให้เป็น ขึ้นไม่หลง ลงไม่ท้อนะครับ พอเรามีความสงบเพื่อสร้างความสง่า จิตของเราเริ่มบริสุทธิ์ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราเป็นคนดี แต่เราไม่ยอมทำในสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมครับ พอเรามีความสงบ เรามีความเยือกเย็นนะครับ ภายใต้กรอบสี่ยอที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือยอดเยี่ยมเยือกเย็นยืดหยุ่นยกย่อง เป็นคนต้องทำทุกสิ่งให้ยอดเยี่ยม จากนั้นต้องเยือกเย็นครับ เราต้องยืดหยุ่นให้โอกาสผู้คน แล้วก็ยกย่องปิดท้ายคือยกย่องผู้คนเป็น ทีนี้พอจิตเราบริสุทธิ์จิตเราสงบใช่ไหมครับ ความร่มเย็นของชีวิตก็ปรากฏและบังเกิด เมื่อใครเข้ามาใกล้เราเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เออ เรามีออร่านะ เรามีบารมีเนาะ เรามีองค์ความรู้เราทรงภูมินะครับ ฉะนั้นครับจริงๆแล้วถ้อยคำเหล่านี้เนี่ยเขาปรารถนาให้เรานั้นน่ะมีความสุขในแต่ละช่วงวัน อย่าไปวิตกกับอดีตที่มันผ่านพ้น อย่าไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อยู่กับปัจจุบันด้วยความสุขความร่มเย็น ดูแลจิตใจของเราให้อุดมไปด้วยรอยยิ้มนะฮะ เสียงหัวเราะ ดูแลสิ่งต่างๆนะครับ หันไปทางไหนก็ยิ้มอย่างมีความสุข นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาแบ่งปันให้กับผู้ฟังทุกท่าน ขออนุญาตบอกว่าความร่มเย็นของชีวิต ย่อมเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ เรามาสร้างความสงบเพื่อให้ชีวิตของเราสง่างามกันเถอะนะครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ